อันแน่ทัวครับ กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ พิมพ์ youtube dot com นะครับ slash a n n a
ที่
o n t o u r s นะครับ
ใช่
มื้อนี้ครับ เป็นมื้อพิเศษครับ ผมได้รับเชิญจากพี่นนท์นะอ่าพี่นนท์ก่อนนะ
เออ
รับเชิญ
แล้วก็ชื่อพี่เอาเรียกผมเรียกพี่นุ้ยนะครับ
นุ้ยครับ
แล้วก็
เหมือนเดิมครับพี่ผมจันชัยสายไฟสายแลนสายโทรศัพท์ครับ
พี่จะพี่ชายครับ แล้วคนจ่ายตังค์ครับพี่ฮอสเซีย <laughs> มันมือชกกันเนี่ยอ่าโอเคครับไม่ต้องดูนะผมครับดูบรรยากาศการกินข้าวที่นครปฐมครับ
เที่ยวสายใจ
วันนี้ทุกคนมารวมตัวที่นี่
ให้กินน้ำชากินเก๊กฮวยกัน
อ่า คุยเรื่องงานไม่มีอะไรเลย
ลองลองลอง
นี่นี่หน่อยขอสักห้านาที
นะครับเดี๋ยวให้ก็
เอาไม่เป็นไรพี่ตามสบายหมดแล้วเปิดฉากแล้วพี่ตามเต็มที่เลยผมผมขอดูแล้วอย่างเดียว พอพอแล้วพี่เอาเลย
อันนี้ผมมันหนังกระติกรัดเฉยๆผมขี้เกียจขันน็อต เพราะผมต่อเข้าต่อออก
เนี่ยเนี่ย
แล้วก็
โทษ
ก็โอเคครับ
present กล้องกัน
มันมันมันก็จะอยู่อย่างนี้แหละมันก็นิ่งอะนะ
ใช่ใช่ใช่
เราเพิ่มขนาดไหนมันก็ยังนิ่งอยู่
ใช่ใช่
คือมันก็นิ่งที่สุดอะเวลาเรา
นะเนี่ย
อ่าใช่
เดิน มันอยู่กับที่นะแต่แต่มันก็มีมีแบบว่าก้มหน้าได้ด้วย ก็มูขึ้นข้างบนก็ได้มันมันมีหลาย step กลับเลยก็ได้ครับ เลยก็ได้
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้ตัวใหม่ อ๋อรู้ละ
โอ้มีหมุนด้วยอย่างเงี้ยเหรอวะ
พี่ซื้อขามาใส่ใหม่
ถูกต้องครับ
โอเคพี่ผม
แต่ของของพี่แน่เขาเขาจะเป็นไอ้แบบขา
ขาเดิมอ่ะ
แต่รุ่นนี้เขาบอกว่าเขาไว้ติดหัวติดอะไรหรือว่าติดรถยนต์นะครับติดรถยนต์ก็ได้
เออ
แล้วมันจะนิ่งกว่าเดิม
อ๋อมันมันไม่ใช่ไว้เรามาประยุกต์ทำอย่างนี้เองมันเถอะ
อืม
อ่าใช่ครับ
อืม พี่หามาประยุกต์ได้
นี่คุณ ยังไงเนี่ยจะ เสนอขายตอนนี้ในราคา
อ๋อไม่ อย่างครับพี่ถ้าถ้าถ้าขายตัวนี้ก็ขายอยู่ที่ประมาณเก้าพัน
อืม
ด้ามนี้ก็ด้ามขาวอย่างเดียว
อ่ะ
ไม่เดี๋ยว ไอ้ตัวอย่างเดียวนี่เก้าพันนี่ซื้อมาเท่าไหร่ครับจริง
หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อย
เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วพี่พี่บอกเก้าพัน
แล้วใครบอกเก้าพันวะใครบอกผมเก้าพันกว่า
ก็หมื่นพี่
ไม่มันมันเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
มีรุ่นนึงรุ่นที่มันถูกกว่า
อ๋อที่ที่คุณใช้อะไร
มันมาอีกว่าผมรุ่นหนึ่งของผม จี สี่ อ่ะเก้าพันห้ามั้ง
ในลาซาด้ายังแพงนะ
โทษเถอะพี่ วานนะครับ
หมื่นหนึ่งพัน
อะไรไง
หมื่นหมื่น
เออแพงกว่าอีกพันหนึ่งเสียค่าส่งอีก
โทษที
อันนี้อันนี้อันนี้ของอะไรนะมันชื่ออะไรนะ
กระเป๋าซื้อมาใหม่หมดเลยพี่เอาลองได้เลยพี่ลองดู กดตูดพี่กดตูด
อะไรดับเบิลยูจีอะไรไม่รู้
กดตูดทีเดียว
นี่เนี่ยอันนี้อันนี้ G
เพื่อเสียลองเล่นดู นี่ กด step คือสองทีแป๊กแป๊ก
นี่อันนี้ที่ที่ผมให้
แป๊กแป๊กมันจะหมุนลงได้ขึ้นได้
มันกันรอยยังไม่ต้องไปถอดผ้าถอด
คือมันจะ slow อะ slow อะมันจะ slow อะ เนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นไปอะ
แต่อันนี้ slow slow กว่า
นี่ครับ นี่นี่ของเล่นใหม่ของผมพี่เซีย
มันจะมีฝรั่งรีวิวเทียบกันอยู่ไอ้สองรุ่นเนี้ย
ใช่อันนี้ดีกว่า
เจ๋งว่ะ ครับผมมิสเตอร์เซียเที่ยวสะใจครับ
แต่แต่ผม แต่ผมไม่ไม่ไม่อยากให้มันแตก
ก็ กำลังจะเดินตลาดอยู่ที่ อ้าวเฮ้ยมันเงย
ฮะ
มันเงย
ไม่
ยังไม่ได้ล็อกหน้าไว้ยังล็อกหน้า
ต้องปลดล็อก
อ่าล็อกได้ล็อกได้
ได้
ต้องกดค้างแล้วกดค้างล็อก อ่า พี่พี่นะอ่าพี่กดเดี๋ยวผมกดค้างให้ดูไฟจะ อันเนี้ยค้างแล้ว
ตกลงเราจะมาคุยเรื่องงานกันไหม
นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ไม่ไม่ได้งานเลยท่าทางแล้วเนี่ย
อ่า
ผมว่าจะไปซื้ออันนี้นะไอ้เจ้าเนี่ย
เล่นกล้องกันเนอะ
เหมือนกัน
ดีนะ
เออ
เหมือนใจตรงกันหมดเลย
เออ
เจ๋งว่ะ
นักกด
ประหลาดจริงๆเลย
ชอบ สามคนมีหมดเลย
ยกเว้นฮอตเซีย
ยกเว้นผมผมโบราณ แต่นวด
ไม่เชื่อ
เปลี่ยนต่อครับ
โอเค นี่รอรอรอคนเปิดอยู่รอคนเปิด
นี่มาชิมอันนี้อันนี้พี่สั่งอะไรมาบ้างคณะเนี่ยเป็ดใช่ไหม เป็ด
สั่งเป็ดย่างไอเป็ดอะไรนะเป็ดย่าง
หอยหอยแครงเฉยๆ
หอยแครงลวกจิ้ม
ผักบุ้งยำ
ผักบุ้งไฟแดงอ่ะยำรวมมิตร
อันนี้อะไรนะพี่เนี่ย
ผัดกุนช่ายขาว
อ๋อก็ใช่ครับ
เต้าหู้ แล้วก็มีต้มยำอีกอย่างหนึ่งที่สั่งไป
ตะเกียบครับ
เดี๋ยวให้ดูสองท่านแล้วกันนะ คุยกันนะให้ดูเขากิน
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวผมขอถ่ายซะหน่อย
ออกจากคุยงานแล้วปิดอ่ะ
อ่าได้ครับ
อ่ะดูผมบ้างครับยังไม่ได้เจอผมเลยอ่ะผมขอชิมก่อนนะ ได้ข่าวว่าเป็นไอดอลการกินนะพี่โชว์หน่อยดิอ่ะ
กินแบบ
ยังไง
ทีเดียวครึ่งจานได้ไหม
ไม่ได้คือหลักการกินเนี่ยไม่ใช่แบบจะกินแล้วคุณกินเลย การกินเนี่ยคุณต้องวิเคราะห์ให้หมดก่อนว่ามีอาหารอะไรบ้างปริมาณเท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่
อืม
นี่มีเป็ด
พี่ผมครับ
มีนี่
ขอนี่เลยครับ
ผักบุ้งนี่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 ถ้าเป็นผมเนี่ย
เอ้ยมันไม่ใช่เลยเพื่อน
เราจะต้องกิน ไอ้นี่ผมชอบผมก็จะกินนี่ก่อน กิน
คือกุ้ง กุ้งอะไร
กินยำ แต่นี่แต่นี่ผมว่ามันต้องกินกับข้าวไงไม่รู้กินเล่นๆไม่ค่อย
กรอบ
work แล้วแต่คนชอบ
อ่าจะเลี่ยน
นี่ไปตกหมึกกับพี่โจมา
ช้า บอกตรงๆเลย
เจ๋งนะ
เห็นกุ้งตัวใสจริงเลยเนาะโห
โอ้โห
อืม
แบบแม้ทำไมเวลามันหมุนไม่เห็นมีคุณแน่ไปได้ตกกุ้งอย่างนี้
เหรอ
เป็นการพลาดครั้งรุนแรงของผมเลยอ่ะ
บอกว่าไม่เจอว่าคนเข้าไปมัน
แล้วไม่ไปเที่ยวไอ้เกาะไอ้นั่นไอ้เกาะไอ้ใจใจรูปหัวใจนั่นน่ะไม่เลยไปหน่อยอ่ะ
มันมีทัวร์ขายเนี่ย
เท่าไหร่แพงมาผมอาจจะไปนะผมกำลังจะไปอยู่แต่ว่าผมไม่รู้เท่าไหร่
ผม ผมว่ามันแพงผมเลย ผมว่ามันไปแต่ว่ามันไม่ได้ไปเครื่องบินไม่เห็นงั้นหรอก
มันมันทำไม มันไปในมันไปเรือ
ผมดูแล้วรอบๆเนี่ยมันเป็น
ผมถามจริงแล้ววันนี้กลับมาทำไมไม่มีจองนกแอร์มันเลยจุดเจ็ดร้อย
เขาแอร์จากไหน
จากชุมพร
ชุมพร ก็คุณไม่บอกผู้จัดการส่วนตัวไม่บอกแล้วกลับมาไงอ่ะ
ก็ลืม
อืม ผมจะรู้ได้ยังไงล่ะ จริงเหรอเจ็ดร้อยเหรอ
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้า
จากที่จากชุมพร
มันโปรวันเดียวด้วยนะวันนี้วันเดียว
เอาเหรอ
สุดยอด ถ้ารู้นะจบเลย
ผมก็นึกว่าพี่ออกมาแต่เช้า
ตื่นไม่ไหว
คนเยอะๆนะแม่เนี่ย
ตื่นเจ็ดโมง
เขาได้เติงวิ่งไว้ โอ้ ได้บรรยากาศน่าดูเลย
นี่ต้มยำที่ว่าอร่อยใช่ไหมต้องมีถ้วยแบ่งมา
ต้องมี
มีถ้วยแบ่งไหมครับ มีถ้วยแบ่งไหมครับ ถ้วยแบ่ง อ๋อเสียงดังมากครับรถวิ่งผ่านทีไม่ค่อยได้ยิน
เอาเรื่อง ลมไม่ดีนะ
ใครเรียกใช้เยอะครับ
มันต้องใช้แบบถ้า
<laughs> เขาบอกเขาจะปิดร้านแล้วมันเรียกใช้ตอนนี้ โอ้โห
ไม่ไม่รอดผมว่าที่นี่มันขับรถกันเร็วนะ บางคนเขารีบแบบมีธุระ
อ่ะ
ผมพี่
ทำไมแบบนี้เขารีบไปส่งหมู
อ่ะโอเคผมขอสิบนาทีครับคลิปนี้ก็อยู่บ้านนะก็หลอกอยากจะให้ดูบรรยากาศการกินครับเอาแบบธรรมชาติเลยนะครับ
เอาจริงๆเขาส่งหมูเยอะ ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ผมก็เห็นรถส่งหมูมาเยอะเลยเขาส่งเยอะมาก
ไม่ต้องมีเซนส์มาก นะครับ
ครับ
แต่ขอชิมไม่นี่หน่อย
พอแล้วพี่
ว่าเป็นไง
ครับ จัดเลยครับ
นี่คือต้มยำหัวปลาของร้านนายอ้วนเนี่ย
อ๋อนี่หัวปลาแหละผมนึกว่าขาหมู
มัน อ๋อถ้าต้มยำใส่นี่ก็ใส่นี่เนี่ยนะใส่ กะเพรามั้ง
พี่แหน่บอกว่าอร่อย
มันมันร้อนแรงนะพี่กะเพราอะ
มันเหมือนต้มอะไรนะต้ม
ไม่ผมเป็นต้มชาวเล ต้มยำชาวเลใส่กะเพราแล้วก็เลย
ผมว่าเหมือนฝนมันจะลงนะครับ
ปกติซดซดอย่างนี้จริงไหมไอ้ใส่ถ้วยที่ซดอย่างนี้จริงไหม ปกติอยู่บ้านซดอย่างนี้ไหม
ก็แค่นี้นะฮะเหมือนที่นครปฐมฝนจะตก
แรกๆก็ไม่ มันมัน
เออ
มันไม่มีไม่มีช้อนแบบนั้นมันวุ่นวายไงไปขอเขาอีกก็ว่าอีก
เออ
ช้อนแบบต้มน้ำเนี่ย
เอาเลยนะ แต่ฝนทักยนต์ไปแล้วนะ
อร่อยจริงว่ะ อร่อยจริง
จริงไหม
อร่อยจริง
อ่าเริ่มไปนะเอาครับผมเริ่มกินกันบ้างแล้วขอบคุณครับ
เหมือนฝนจะตก
อร่อย
เริ่มจากอ่ายำไข่กุ้ยช่ายขาวดีกว่า
อืม
เต้าหู้ อ่ะผมชิมบ้างครับ
เดี๋ยวพี่นนท์ถ่ายสักสักคลิปหรือยังเนี่ย ซื้อมาได้ถ่ายกี่คลิปแล้ว
พี่นนท์พี่นนท์มีช่องช่องช่องเป็นของ
ยังครับยังยัง
อ๋อยังนะครับ
แต่แต่กำลังจะมีเนี่ย
อ๋อกำลังจะมีนะ
ผมพี่นนท์น่ะไม่ต้องไปเที่ยวไหนหรอก
เมื่อกี้พี่เซียกิน
เอากล้องตั้งแล้วนั่งคุย
หัวปลาหม้อไฟพี่แน่แนะนำ
คนดูเพียบ
เฮ้ยมันพุงว่ะซันนี่
นะ
โดนด่าอีก
ทำไม
โดนด่าว่ากินพุงคนเดียว
โอ้ยไม่โดนหรอกแหม
โดนหลอกคนนั้นแน่เขาไม่กินพุง
มีไว้กิน
ผมแต่งแล้วกัน
อากี้รุดคำยาเปล่า เอาเลยเอาเลย
แล้วก็กินไหน
โอ้ยให้พุงเยอะไหม
เยอะ โอ้พุงต้มยำพุงไข่เลยเนี่ย สมัยเด็กๆเนี่ย ผมไปหาหมอประสงค์นะตลาดบางพีน้อยร้อยปีอะไรสมัยก่อนเนี่ย แล้วก็มีคนเขากำลังหาหมออยู่ปรากฏว่าเขากินปลาช่อน แล้วก็มีเบ็ดอยู่ในพุงกำลังเอาออกอะอย่างเงี้ย
เหรอ
เพราะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันนั้นในเวลาที่กินพวกพุงเนี่ยผมต้องดูทุกทีว่ามันมีเบ็ดอยู่ป่ะ
เออแต่ก็น่ากินนะ
ใช่เนี่ยไม่มีกินได้ ผมบอกเลยในบรรดาทั้งหมดเนี่ยไอ้นี่สุดยอดแล้ว
อืมที่พี่แน่แนะนำมา
สุดยอดจริง
อะไรพี่
ว่าต้องกินต้องกิน
ๆกินเลยกินเลย
ต้องกิน
ต้องกิน
ระดับมิสเตอร์ฮอตเซียแนะนำ
เมื่อกี้ผมกิน
ต้องไอ้นี่ถ้าเย็นแล้วอย่าไปกินเททิ้งดีกว่าต้องกินร้อน
อืม
อ๋อ
อืม
ๆอ้าวผมสั่งหมดเลย
พี่ตามใจ เพราะเมื่อกี้ผม เล่นหอยไปร้อยสักร้อยตัวแล้วมั้งเมื่อกี้
เอาเลยครับพี่เอาเลยตามสบาย อ่ะขอลองชิมหน่อยมิสเตอร์ฮอสเซียว่าอร่อยขอชิมเนื้อหน่อยก็แล้วกันนะครับ
เดี๋ยวผมตักให้คุณนะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่พี่ชันชัยไม่เป็นไรนิดเดียวลองดู เมื่อกี้กดหอยมาเป็นร้อยชามละร้อย
โอ้โหสุดยอด
จริงเหรอ
กลมกล่อมกำลังดีมากเลย
จริงอ่ะ
เปรี้ยวหวานโอ้กำลังดีจริง
อุ้ย เหรอ
สุดยอดเลย เฮ้ยหัวปลาช่อนเอาไหม ไม่หา
อืม
อร่อย
อืม
อร่อยจริงๆนะ
ครับ
ผมว่าอาจจะเพิ่มเลย
อืม
พี่ พี่
ไปได้ไหมโอ้โห
สุดยอด
ทำไมมัน
เอาเลย
จริง
มันน่าจะมานั่งกินสักตอนกลางวันนะ
ทำไมเป็น
ๆเราจะเอาคืนทั้งหมดแล้ว
อืม
บ่ายๆหน่อย
ก็เหลือ อันนี้อย่างเดียว
ไม่ถ้าอยากกินร้อนๆต้องตอน
ก็นะ
อืม
อันนี้อะ
อ๋อได้ได้พี่ขอบคุณมาก
แก้มมันอ่ะ
โอ้โห
นี่แบบบอกตรงนะเมื่อกี้ผมตักไอ้นี่ขึ้นมาผมโคตรอายเลย
ไม่โอ้เอาหัวนี่ ตะข่าตะไคร้มาดีกว่า
ทำไม
เนี่ยมันโคตรอายไง
มันมีอย่างเดียว
ใช่แล้วตอนนี้ผมโคตรอร่อยเลย
พอแล้วพี่
มันนิ่มมากเลย
มันเย็นมันเย็นเย็นเย็นไม่อร่อยน้ำน้ำ
พอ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  แหมตักหัวให้ผมแล้วเนื้อแล้วเนื้อไปไหนอ่ะ
นี่
ไม่มีเดี๋ยวใครไปกิน
<laughs> เอาไม่ใช่กินวันแล้วนะ
ไม่อร่อยจริงอ่ะ
เออ
ตรงนี้ไม่มีเกล็ดไม่มีก้างเลยนะ
ถือว่า ระดับต้นๆเลยนะ
ปลา
อร่อยจริง
อ่ะ
เนี่ยคืนไปทั้งหมดแล้วก็กินหัวปลาอย่างเดียว
โอ้มิสเตอร์ฮอสเซียการันตีครับ ต่อไปนี้ผมก็มีหน้าที่ชิมแล้วนะเอาได้สิบนาทีแล้วผมพอแล้ว
โอ้โห
เอาแค่นี้แหละ
ขายให้ผมอ่ะเนี่ย
เอาคลิปพี่มาขาย <laughs> ผมพอแล้วผมทำช่องน้อย อ่าโอเคครับกินที่นอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์นะไปดีกว่าอันนี้เป็นช่องน้อยผมอ่าผมว่าว่าว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมแล้วว่ะ
เออ
<laughs> จะบอกว่า
อ่ะ มิสอาสัมมนาไหมจะขึ้นเลยคืนนี้เอ้ยพรุ่งนี้เช้าขึ้นเลย
เออ จริงเหรอ
จริงช่องน้อยนะจะลงเฟซ
ต้องบอกจะบอกความจริงก็ได้คือวันนี้มามาคุยกันเรื่องงานสัมมนาวันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เดือนกันยา
ครับ
ก็เดี๋ยวคุยอะไรกันแล้วก็เดี๋ยวจะส่งข่าวอีกทีดูที่หน้าหน้าเพจแล้วกันนะหน้าเพจหน้าเว็บ
อ่า เพจเพจใครเพจพี่ฮอสเซีย
ฮอสเซียเข้าไปที่เอ่อ YouTube YouTube slash mr ฮอสเซียดีกว่าอันนั้นนะ
ซิมิล่า อ้าว
มีแล้วก็ ฮอสเซีย ดอท คอม ก็ได้นะ
อ่าโอเคได้
เดี๋ยวเราเจอกันขอบคุณมากครับ
โอเคครับ กินที่ออนไลน์กับอันแน่ทัวร์ครับ
เรื่องจริง
นี่ครับดูช่อง channel ผมครับ channel อันแน่ออนทัวร์นะ
ผมว่าอร่อยสุดแล้ว
I N A O N T O U R S ไปแล้วครับคลิปนี้